สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้มาเช็คพลังงานใครที่คุณรอนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังรอคอยใคร หรือความรู้สึกรอคอยใครบางคนที่อยู่ในใจแล้ว หรือคนโสดนะคะ คุณรอคอยความรัก มาดูว่าพลังงานของคลิปวิดีโอนี้ในตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณ คนที่คุณรอคอย เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณในตอนนี้เวลานี้ที่คุณเข้ามารับชมใครกำลังคิดถึงคุณคะ The High Priestess ใครกำลังคิดถึงคุณ Temperance Seven of Wands คนคนนี้อยู่ในหัวใจความรู้สึกในอยู่ในจิตวิญญาณของคุณมานานแสนนานมากๆ ได้ยินแบบนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกของคนคนนี้มีความหมาย คนคนนี้มีคุณค่า คนคนนี้เป็นคนที่รอคนคนนี้คุณและเขามีความผูกพันระหว่างกันและกัน คนคนนี้เป็นพลังงานสะท้อนถึงความมั่นคง และก็มั่นคงแบบ มั่นคงอบอุ่น ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ทำให้คุณรู้สึก พูดคุย แชร์ประสบการณ์ หรือว่าบอกเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่คุณไม่อยากจะบอกใคร สามารถพูดให้กับคนนี้ฟังได้นะคะเป็นคนที่คุณตามหามานานมาก เป็นคนที่ยากที่จะเจอนะคะ มาดูว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณ มาดูอีกสักหน่อยค่ะ พลังงานของน้ำและดิน ไฟ ดิน ว้าว Ten of Pentacles คนคนนี้คุณรู้จักมานานแสนนานมากๆแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณต้องการแต่งงานสร้างครอบครัว เป็นคู่แท้ เป็นความรักความสัมพันธ์ ใครที่กำลังคิดถึงคุณ ขอดูหน่อย ขอดูอีกสิ Five of Wands Queen of Cups คนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่น ปลอดภัยนะคะ เหมือนได้กลับบ้าน เหมือนได้อยู่บ้าน เหมือนมีความสุข ความปลอดภัย คนคนนี้เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีฐานะหน้าที่การงานการเงินที่อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือว่าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยก็เป็นคนที่ รู้จักทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะ Four of Pentacles เป็นคนที่โสดสันโดษมานาน หรือเป็นคนที่เคยแต่งผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อพลังงานของ Universe หรือพลังงานของ Divine พลังงานของไฟนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน คนคนนี้คุณจะรู้สึกถึงความผูกพันภายในในสิ่งที่รอคอย นะคะ ฝันถึง หรือ ขออธิษฐานเอาไว้นะคะ คนคนนี้รักสิ่งที่ถูกต้อง มีความเป็นผู้นำความรับผิดชอบ ทำสิ่งที่ถูกต้อง รักสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เป็น Family Man หัวหน้าครอบครัวนะคะ ผู้ที่ดูแลครอบครัว เทคแคร์ครอบครัว เป็นที่รักของบริวาร ความผูกพันระหว่างคุณและเขานั่นเอง มาดูว่า เขา รู้สึกและ คิดยังไงเกี่ยวกับคุณ เขามีความกังวลนะคะ เขารู้สึกและคิดยังไงเกี่ยวกับคุณ ตอนนี้เวลานี้ เขามีความวิตกกังวล มีความกลัว กลัวบาดแผลที่จะซ้ำรอยเดิม The Magician แต่มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าคุณ คุณน่ารัก หรือว่าคุณ คุณวิ่งหนีจากใครมาหรือเปล่า เขารู้สึกและคิดยังไงเกี่ยวกับคุณ Three of Wands Ace of Pentacles เขารู้สึกว่าคุณผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ความเจ็บความเสียใจ เป็นคนที่เชื่อมั่น มั่นใจในตัวเองสูงมาก เฟรนลี่ แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ ความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณในความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณ ทำให้น่าค้นหา ทำให้พลังงานในสิ่งนี้เป็นพลังงานของการที่จะได้กลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกัน เพราะมีพลังงานของ การรอคอยความเหนื่อยล้า toxic ในความสัมพันธ์ หรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ณ โอกาส เขา เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่า Take Step ในความสัมพันธ์ครั้งใหญ่สู่ความจริงในความสัมพันธ์ ว้าว เขารู้สึกว่าเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ คือมีพลังงานของการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น พลังงานของการหยุด stuck ในความสัมพันธ์นะคะ มันรู้สึกมันหนักและเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณและเขามีความดราม่ากันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคือการขอโอกาส โอกาสในครั้งนี้ของความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจ Two of Cups เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาเป็นรักแท้ เป็นความรักความผูกพันที่เราคอย ถ้ามีประเด็นมีปัญหาอยากปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณ The Moon คิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ แต่ถ้าไม่ได้มีดราม่า เขารู้สึกว่าคุณผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย และเชื่อว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจในความรักความสัมพันธ์อย่างเต็มที่ สำหรับพลังงานโสดหรือพลังงานคนที่เพิ่งคุยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าทุกอย่างมันแรกๆมันอาจจะดูหนักนะคะ ดูหนักดูเหนื่อย เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เล่ห์กลนะคะ ด้วยเช่นกันนะ เหมือนกับว่ามีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนที่มองไปยังข้างหน้า มองหาโอกาสใหม่ๆเสมอ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยในบางครั้งนะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วคุณกำลังรอคอยใคร คุณกำลังรอคอยใคร สลับกันนะคะ คุณกำลังรอคอยใคร ว้าว ห้าถ้วย Five of Cups คุณกำลังรอคอยใคร Two of Cups ชัดเจน Ace of Wands Three of Cups คุณกำลังรอคอย คนโสด คุณกำลังรอคอยความรักครั้งใหม่นะคะ รอคอยความรักที่ไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอย่างที่ผ่านมา รอคอยความรักจริงๆ รักแท้จริงๆ คู่แท้จริงๆ แต่คนที่มีประเด็น คุณกำลัง คุณต้องมีประเด็นอะไรกับใครบางคนสำหรับบางท่าน เหมือนคุณรอคอยปรับความเข้าใจ แล้วก็รอคอยพูดคุยความชัดเจนกับใครบางคนนะคะ เหมือนคุณรอคอย คอคอยคนนี้ อยากที่จะมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อยากที่จะพบเจอกัน อยากที่จะแต่งงานพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะเป็นมิตรภาพของความสัมพันธ์เหมือนอยากรู้ว่าคำตอบจะคืออะไร จะไปต่อไหม หรือว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ นี่คือการพบเจอ คุณอยากเจอเขา คุณอยากคุยกับเขา คุณอยากที่จะมีช่วงเวลาแห่งความโรแมนติกเฉลิมฉลองกับเขา เพราะว่าก่อนอันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังกับอะไรบางอย่างระหว่างเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ว้าวทุกคน Two of Cups ขึ้นอีกครั้ง การหวนคืน คืนดี ปรับความเข้าใจนะคะสำหรับบางท่านที่กำลังจะเกิดขึ้น และบางท่านนะคะ เหมือนกับว่าคุณรอคอยการแต่งงานจากเขาคนนี้นะ commitment จากเขาคนนี้นั่นเอง คนโสด เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอใครที่เป็นทีมเวิร์กทีมเดียวกันกับคุณนะคะ ได้ออกเดทได้พบเจอความรักครั้งใหม่ จากที่เคยผิดหวังมานั่นเอง ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะว่า แล้วแป๊บนึงนะคะ แล้วเขาอยากที่จะ take step อะไรต่อไปกับคุณระหว่างคุณและเขา เขาอยาก take step อะไรต่อไป Mirroring each other เขาอยากเรียนรู้รู้จักกับคุณ ว้าว ไปตลอดทั้งชีวิตเลย Wedding rings นะ Soul connection everlasting love ออกเดทกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ soulmate ของคุณ เขาอยากออกเดทกับคุณ อยากพบเจอกับคุณ อยากสร้างความโรแมนติกกับคุณ นี่คือสิ่งที่เขาจะ Take step ครั้งใหญ่กับคุณเลยนะคะ การแต่งงาน เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เดทด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน receiving and give เอ่อ receiving and giving นะคะ giving and receiving ผลัดกันที่จะแสดงความรักความโรแมนติกระหว่างกันและกันนะคะ ไปตลอดทั้งชีวิตเลยทีเดียวสวยงามมากๆนะคะทุกคน ไม่ว่าคนโสดหรือคนคุยหรืออะไรยังไงกับสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเข้ามารับชมนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคำตอบในเรื่องราวที่คุณรอนะคะ และถ้าไม่ใช่ทุกอย่างมันจะละลายหายไป แต่ถ้าอยากที่จะได้ออกเดทหรือว่ากำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นพลังงานของ Soul Contract ที่เห็นเด่นชัดอยู่แล้วว่าเป็นรักนิรันดร์นะคะ Devotion ความรักที่จงรักภักดีความซื่อสัตย์ของความรัก เพราะฉะนั้นการรอคอยครั้งนี้เป็นการรอคอยที่มีคุณค่ามากๆนะคะสำหรับทุกๆท่านเลย เพราะถ้าดราม่าอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะต้องตัดออกไปอยู่แล้ว เพื่อเจอความรักนิรันดร์แบบนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ